หัวเราะหัวเราะขำตลกตลก ตลกตลก ตลกไง เจ็ดแม่ ไม่เห็นคุยเจ็ดแม่ ตัดล่างเหี้ยอะไรของมึง ทีนี้แหละมึง จับมึงชอบจับใช่ไหม ใส่หัวไปซะ มึงชอบจับไงใช่ไหม หักคอยละวัน ชิวๆนะครับชิวๆนะครับเป็นอารมณ์เกมนะครับผมพูดให้มันสนุกสนานไปงั้นแหละ นะครับผมเขาก็ทำถูกเขาทำปกตินะครับแค่ผมเล่นเกมผมเป็นอย่างนี้แหละ เจ็ดแม่ อะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาดิมึงอ่อนแอกระจอกขยะแค่นี้ยอมแพ้ละควายเอ้ย โง่มึงไม่ต้องเล่น Tekken น่ะไอ้เหี้ยถ้าแค่นี้มึงยอมแพ้ โอ้ยพระประสูรขวางขวาน แม่คือเป็นตัญญาจังละมัน สวัสดีครับเรียกผมว่าโจแล้วฟ้าคำรามมันก็เข้ามาแล้วนะครับผมอันนี้ผมซื้อแบบว่า DLC ครบนะครับผมไม่ได้เล่นก่อน 2-3 วันนะครับเราก็จะมาเล่นฟ้าคำรามผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงสิ่งแรกที่ผมเข้ามาคือการแต่งตัว แล้วก็
รายต่อไปสักที
เจ็ดเคโคตรเฟี้ยวอ่ะแล้วก็ตอนแรกนะครับเหมือนเซิร์ฟมันจะปิดหรือเข้าไม่ได้อะไรสักอย่างเลยแหละนะครับผมเชื่อมต่อเซิร์ฟไม่ได้ผมก็เลยโอเคไปแต่งตัวแล้วก็ไป เรียน combo นะครับผมเรียน combo มันนิดๆหน่อยๆอาจจะกดไม่ติดนะครับผมเพราะว่า combo มันกดไม่เหมือนเดิมเลยนะครับไม่เหมือนภาคที่แล้วเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แล้วก็ string หรือว่าท่าต่างๆนี่ถูกเปลี่ยนพอสมควรนะครับต้องใช้เวลาเรียนรู้พอสมควรนะ ก็เลยจะไปเรียนรู้กันใน rank เลยนะจะไปเรียนรู้กัน quick match ทำไมวะก็ลง rank แม่งไปเลยสิวะ อ้าวมาแล้วคู่แรกลิลลี่นึกว่าจะเจอฟ้าคำรามเหมือนกันซะอีกนะแล้วทำไมกูถึง rank เนี่ยวะกูยังไม่ได้เล่น rank สักครั้งเลยมันขึ้น rank ให้ผมเองเหรอ แปลกเว้ย แต่ละตัวมันควรอุ้ย แล้วทำไมห้องมันดูแหลกๆวะเนี่ย แหลกไหมเอ่ย นี่ไงองคุดทวงประขันองคุด ไอ้ยาทีฟ้าเหรอมึงเฮ้ย เฮ้ยปั๊บอ้าวแล้วกรุณาฟอนมาแล้วมึงมันมาแล้วมึงเฮ้ย โอ้ยระวังซะตาย อุ้ยกูอะไรตุ๊กแกองคุดทวงประขันตัดล่าง ตัดล่างแบบหลอกอ้าว โอ้ อะไรอะไรของมึงอะไรอะไรอะไร องคุดทวงประขัน มาดิโธ่จะได้อยู่ดีว่าเฮ้ย อาราสุ โอ้โหสวีปเพียวสวีป เวยเนย กันช้าไป ลากมาศูนย์ คิดไม่โคตรน่ารำคาญเลยว่ะ มึงนี่มันก็น่ารำคาญจริงๆเลยว่ะ แม่งเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึงอยากเจอหักคอเอราวัณเหรอ อะไรกูวะ มาดิมาดิแยบล่างสกัด มึงโอ้กันแค่นี้แหละฮึบ ไม่เห็นแม่มึงเอ้ย ตายซะ ยังไม่ทันได้พูดเลยเลย เย็นเลยนะเนี่ยเย็นแล้วนะเนี่ย เอาสิเอาสิ ปั๊บปั๊บลงล่างปึ๊บปึ๊บลงล่างลงล่างโอ้โหเผื่อไปเตะนะครับพลาดเมื่อกี้ เกลียด combo อะไรอะไรปึ๊บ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  ปึ๊บเอา combo แม่งไม่ติดเลย เอาแล้วไงต่อวะ งูเลยตุ๊กแกอู้โดน nerf แน่ไอ้เหี้ยระยะเมื่อกี้ต้องถึงแล้วปกติ ไอ้เหี้ยงูเลยตุ๊กแก เดี๋ยว เดี๋ยว ดิ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ยกูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะใช้ท่าไหนเนี่ย โอ้ย จบกันแค่นี้แหละ เฮ้ย โมโห แม่มึงเอ้ย เฮ้ยโมโห อย่าเฮลสวีปเยอะ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง อะไร คุยเลยยัดแม่ ไม่ไหวละ อะไร โอ้โหแม่งเฮ้ยหมู ปลากำลังหมู แม่ เอาดิ มา ไม่รู้ จบมันแค่นี้แหละ โอ้โหแม่งเอ้ย มึงจะเฮลสวีเพี้ยอะไรขนาดนั้นเนี่ย มึงมามึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะตาแรกกูมึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึงมาใหม่มึงมาใหม่มึงมาใหม่ มึงกดมึงถูกต้องแล้วมึงกดถูกต้องแล้วกูจะกระทืบมึง มึงมานี่ดิ ไม่ยัด มา ลงล่างนั่นแหละนั่นแหละที่มึงชอบทำใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะเอาอุ้ยลืมเลยมาดิมาดิ มาดิมาดิมาการูด้าอิมแพคกูมาแล้ว ปั๊บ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  โอ้โหไม่ได้มันขาดสติงมาเลยมาว่ามาว่ามามึงไง ยังไงมึงว่ามามึงเข้ามาละ โอ้โหแม่งชอบตัดล่างชิบหาย แล้วก็จับเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเล่นแกปเปอร์ โอ้โหแม่งเอ้ยลืมนะ อะไรอะไร พรแค่นี้แหละ โอ้โหมันไม่สนเลยไอ้เหี้ย mix up กูเนี่ยไอ้เหี้ยการูด้าฟอดอะไรเนี่ย ไม่สนเลย นี่ไง โอ้ยลืม เย็ดแม่พอดิพอดิพอดิลืม combo ลืม เอาดิเอาดิเอาดิไม่สน combo ไม่สน combo ใช่ไหมไม่สนไม่สนใช่ไหมไม่สนใช่ไหม อะไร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  เย็ดแม่โอเคมันจับมันคู่โอเคมันจับมันคู่แหละ ปั๊บ เอาเฮ้ยเฮ้ยเร็วจัดเลยเฮีย โอ้โห โอ้โห ไอ้เฮียขึ้นบนลงล่างอยู่เนี่ย
Round 3.
หัวเราะหัวเราะขำตลกตลก ตลกตลก ตลกไง ตลกไอ้เหี้ยลืม กูลืมเดี๋ยวกูลืมกูขอโทษกูลืม เอาดิมาจำไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยคอมโบคุณ โอ้ย โอ้โหแม่งมันเร็วมากเลยพอมันมีฮีทอะตัดล่างมันอะโคตรเร็วเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเนี่ย เออ เออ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  เออ เย็ดแม่ เออไม่ยัดควยเย็ดแม่ ตัดล่างเหี้ยอะไรของมึง อ่อนแอไอ้สัตว์ อ่อนแอเว้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ มึงเป็นเหี้ยอะไรกับท่าเหี้ยนี่วะ เย็ดแม่ โอ้โหแม่งก็โคตรน่ารำคาญเลยอะ มือเอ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 อเย็ดแม่มึงชอบใช่ไหมจับเนี่ยชอบมาก อารามสูงอะไรวะ ทีนี้แหละมึง จับมึงชอบจับใช่ไหม ใส่หัวไปซะ เฮ้ยวิมันบอกโมโหสู้จนมืดเลยเหี้ย มึงตลกไงท่าเนี้ยมึงชอบไงมึงชอบไงเชื่อกูลืมจริง โอ้โหแม่งจับอีกแล้วไอ้เหี้ยจับมันไกลมากเลยอ่ะ โอ้ลืมครับขอโทษทีครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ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  โอเคมึงจะใช้แต่ท่าเชี่ยนี้ใช่ไหม ไอสัตว์ได้โดนจับนะครับ ใช้เหี้ยอะไร มึงชอบจับไงใช่ไหม หักคอยละวัน แม่ง
เพื่อลูกเมีย
คำลูกเมีย
ให้ต้องตกนรก
โดยเฉพาะกระทืบคนอย่างมึงนี่กูโคตรภูมิใจเลย <laughs> ชิวๆนะครับชิวๆนะครับเป็นอารมณ์เกมนะครับผมพูดให้มันสนุกสนานไปงั้นแหละ นะครับผมเขาก็ทำถูกเขาทำปกตินะครับแค่ผมเล่นเกมผมเป็นอย่างนี้แหละ
Round 1. Fight.
เจ็ดแม่ ว้าวโอเคโอเคมันเริ่มเปลี่ยนสตริง เอาแล้ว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 เอากูลืม เฮ้ยปั๊บ ปุ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงปึ๊บจับเลยปั๊บปาดาดับปั๊บปั๊บ เอ้าอะไรของกูเมื่อกี้อ๋อ อุ้ยแต่มันฟ้าคำรามโคตรมันเลย อ๋อเชี่ยเอ้ย โอ้โหมึงจะทำอย่างนี้จริงๆดิ โอ้ยไม่น่ารำคาญชิบหายเกิดมาได้ยังไงมึงเนี่ยน่ารำคาญชิบหาย น่ารำคาญชิบหาย โอเค combo ติดนาที ติดนาที เอาดิเหี้ยกูขัดจังหวะ เย็ดแม่เอ้ยกูสารอเคาน์เตอร์อย่างที่ โหแม่งโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ ฮะ โอ้ยเจ๊ เอาหนีมึงชอบจับใช่ไหมไอสัตว์ คุย
Round 3. Fight.
หักคอยละวัน ตายซะเถอะ โอ้โห เฮ้ยมึงหักคอยละวัน ไอ้ พอดีเลยอ่ะพอดีกับกูทำเป๊ะเลยนะ โอ้เย็ดแม่ท่าเหี้ยเลยของมึงสู้จริงได้จริงเหรอวะ ฮะ ได้เพียงหรือเปล่าวะ Oh my god, that's all you gonna do, right? That's all you fuck gonna do, right? ใช่ไหม แม่งเฮ้ยกูจะเรียนมาทำไมวะ แม่งกูต้องใช้แบบเดิมๆอ่ะเพื่อสู้กับมึงอ่ะฮะ ฮะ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  ฮะ ฮะ ฮะฮะ โอ้ย ไอสัตว์ มา ตายแล้วมึงอ่ะ ยังเหรอ โอ้กูตาย โอ้ยมันไม่ติดกำแพงครับ โอ้แพ้แม่งนี่ไงวะ โอ้โคตรมันครับโคตรสนุกครับแต่บวกกับความหัวร้อนผมไปเยอะมากครับเมื่อกี้เพราะแบบ คุณนึกสภาพว่ากูฝึกมาในห้องตั้งนานน่ะนึกออกไหมกูอยากจะใช้ท่าต่างๆแต่กูไม่ได้ใช้เพราะแม่งเอาแต่จับจับจับแล้วก็แบบ ตัดลากมันทำแต่ท่าเดิมๆอ่ะคุณเข้าใจไหมคือสิ่งที่อยู่ในหัวผมมันแบบโอ้กูจะต้องสติงนั้นกูจะต้องสติงนี้กูจะต้องเตะค้างกูจะต้องทำอย่างนี้กูไม่ได้ใช้เลยครับเพราะกูต้อง มาจับมันอ่ะแต่ผมสามารถแก้ทางได้ไหมมันทำได้แต่แบบ มันจะโง่อ่ะใช่ไหมการแก้ทางของผมมันจะโง่อ่ะก็คือจับสวนมันอย่างนั้นยังไงก็ชนะอยู่แล้วนึกไหมเพราะมันไม่ได้แก้เลยนะ
Pelo meu mestre.
แต่แบบ
Não
หวังว่ามึงคงจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วกันนะเพื่อนนะโอเคปะ มา Eddy Gordo มา เอามาโอเค โอเคโอเค โอเค มึงอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอ๋อมันอยู่มันดูตั้งท่าตั้งท่าโอเคปะ ผ่านแล้วกูโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค perfect เดี๋ยวมันต้องได้เตะได้ต่อยได้ทีอย่างนี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือไม่ได้ทำหาอะไรเลยอ่ะ โอเคกูไม่ได้นะ อะไรลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาดิมึงอ่อนแอกระจอกขยะแค่นี้ยอมแพ้ละควายเอ้ย โง่มึงไม่ต้องเล่น Tekken นะไอ้เหี้ยถ้าแค่นี้มึงยอมแพ้ เข้าใจปะเข้าใจไหม คือมันไม่อยู่วะเดี๋ยวกูจะลอง โอเคมาแล้วนะ โอเคกูขอโทษเพื่อนกูนึกว่ามึงท้อแท้ โอ้โหมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้ยภาพสูตรขวางขวาน เอาลืมเลยทีนี้นี่ไง วู้ฮู้ ปึ๊บ โอ้ยเก็บปะโกราไมยันวู้ฮู้อึ๊บปั๊บ อึ๊บอึ๊บฮู้เจ๋งตรงนี้ดิเพื่อน
You win.
เปราะบางซะจริงเชี่ย
นั่นคือหีบศพของแกไงล่ะ
เย็ดแก โอ้ศอกกูบังตากูหน่อยวะปรมะ เอา ไอ้เหี้ยนี่กดไอ้เหี้ยอะไรขึ้นมา โอ้ยเย้ยโอ้ย มันกดแอซิดขึ้นมาไอ้เหี้ย จบแค่นี้แหละ โอ้ยนาคามุดบาดาล
Round.
โอ้โห พูดดิตู่ นี่ไงล่ะ เจ๊ เจ้า อ๋อ ราชสูตรขวางขวัญ งูเลยตุ๊กแก หักคอเอราวัณ โอ้ มูเมนต์เหรอ วู้ เจ้าเอา
You win. ทำเพื่อลูกเมีย
ไปนะครับผมก็จบกันไปแล้วสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครเห็นผมหัวร้อนเนี่ย มันเป็น อารมณ์ในเกมจริงๆนั่นแหละครับผมไม่อยากจะโกหกว่ามันไม่ได้หัวร้อนผมหัวร้อนนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เครียดแค้นศัตรูหรืออะไรนะครับผมมันเป็นอารมณ์ในเกมอ่ะนึกออกไหมแบบคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นแต่ ไม่ได้แบบโกรธเคืองโทษฉันใหญ่นะครับผมก็เล่นเอาสนุกสนุกอย่างนี้แหละนะครับ entertain คนดูนะครับผมถ้าเล่นแล้วแบบเอาแต่เงียบเอาแต่จริงจังอ่ะมันไม่ใช่สไตล์ผมนะครับผมเพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเอาดีทางด้านการพูดมากนะครับคือตัวกูนะครับผมสามารถเล่นเกมไปได้แล้วพูดไปได้ตลอดนะครับผมแบบว่าไม่รู้ดิบางคนผมเคยเห็นเขาเล่นเกม fighting ใช่ไหมบางทีเขาจะจริงจังจัดนะครับผมเขาพูดไม่ได้เลยนะเวลาเขาเล่นแต่ว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นครับผมจะพูดได้แต่ฝีมือจะไม่ค่อยเก่ง <laughs> นะครับผมได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างใช่ไหมฟ้าคำรามคุง
ตัวเหยื่อรายต่อไปสักที
อันแหละอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละครับผมแต่ว่าสมมุติถ้าใครชอบนะครับผมก็กดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับว่าอยากดูอีกอยากดูเล่นหักคอยละวันอีกนะครับผมก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็ลองคุยกับผมได้นะครับผมหรือว่าอยากจะให้ผมไลฟ์หรืออยากจะมาหนึ่งหนึ่งกับผมได้เลยนะครับมาเลยมาเลยผมพร้อมเสมอนะครับสนุกสนานอยู่แล้วตีกับคนดูตีกับคนอื่นตีได้หมดนะครับผมแต่ต้องดูว่ามึงเก่งเกินไปหรือเปล่านะครับเก่งเกินไปในครั้งเดียวพอ <laughs> สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละสวัสดีครับ